นะที่นี่มันที่ไหนวะ สำเพื่อนสำโรงป่ะ มาละสาวัดแหลม กูไปสมุทรปราการ
เมืองแดงร่ายรำเรียงรายเขียวขาวพายชะไม ตามองสี ดำดำทำท่าทำนองชักครองจอง ดนตรี อยากจะรักฝากฟังชีวี อยากจะรักฝากฟังชีวี โปรดเห็นใจ จงได้ปราณีหากแม้นบุญมี คงได้เคียคอ
ถามว่าถ่ายรายการอะไร ที่ไหนลาดพร้าว ที่นี่สำโรงป่ะ ใช่เปล่า โรงคือสำโรงอีกไหน สำโรง สำโรงใต้สำโรงเอ้ยสำโรงพระประแดง ก็สำโรงอะไรที่นี่สำโรง
ไม่ไปแล้วปทุมมันกลุ้มหัวใจ น้องนัดที่ไว้ ทำไมไม่มา แต่เอ่ยนายเอ่ยไหนว่าชายว่าช้า เจ้าลืมความหมายก่อนเคยให้คำว่า ลืมสัจ จา ให้ที่มา ปทุม ไม่ไปแล้วปทุมมันกลุ้มใจจริง ไม่พบหน้าหญิงสาวมอนรามัน ลืมแล้วหรือน้องก่อนเคยร้องคู่กัน เจ้าลืมความหมายก่อนเคยให้คำมัน แล้วบอกกับฉันคำมันไม่มี จะเปลี่ยนใหม่ทำไม ไม่บอกว่าไหนคงนอกจริงนะแม่ดอกราตรี ที่จนอยากไรน้องจึงไม่ต้องการหนีไปแต่งงานกับลูกเศรษฐี เจ้าทิ้งลูกผัวอยู่กับตัวคนดี สิ้นชาติขาดตอนแล้วแม่มอนบางกระดี นับต่อแต่นี้ไม่ไปแล้วเมืองปทุม
ไม่ครับเนี่ยไม่
ไม่ไปแล้วปทุมมันกลุ้มใจนะไปหารักฝากรัก กับสาวปทุมอยากมีเมียมอนไว้กอดนอนแก้กลุ่มไม่งานรักเราต้องมาร้าวสวงรุมเลิกรักสาวปทุมมารักสาวสมุทรปราการ
มันเจ้าประแดง
จะเปลี่ยนใหม่ทำไม ไม่บอกว่าไหนคงนอกจริงนะแม่ดอกราตรี ที่จนอย่างไรน้องจึงไม่ต้องการหนีไปแต่งงานกับลูกเศรษฐี เจ้าทิ้งลูกผัวอยู่กับตัวคนดีสิ้นชาติขาดตอนแล้วแม่มอดบางกระดีนับต่อแต่นี้ไม่ไปแล้วเมืองปทุม ไม่ไปแล้วปทุมมันกลุ้มใจนะไปหารักฝากรัก กับสาวปทุมอยากมีเมียมอดไว้กอดนอนแก้กลุ่มไม่งั้นรักเราต้องมาหนาวสวงลุมเลิกรักสาวปทุมมารักแฟนคลับสอง นาม
ท่านกำลังฟังการแสดงเพลงปี่พาทย์จากทางทีมงานของคุณสมานคุณจันทร์ ปี่พาทย์บรรเลงนักร้องคู่ใจกับของดาบคนนี้ มือระนาดเอกของเราคุณเศรษฐ์เด็ก